มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดี
เหมือนที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำจา
เท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
บัณฑิตกล่าวขาน ว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคีง
เรามาพบพระศึกษาชีว
จากเจ้าชายสุขลอยฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดงี
ชีวิตเรา จะได้เปรมปรี ความสุขโชคด จะเป็นของเรา
ที่หน้าไปแห่งไหลหลง
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
บำเพ็ญทุกข กิริยา เห็นแล้วจึงรู้โรยร่องรอยสุขสมเวทนา
ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสุข
ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน หลายท่านหลายคนที่ไปร่วมฟังสวดอภิธรรมในงานศพ นะ ท่านไปเพื่ออะไร ในงานศพ พบสิ่งให้ยิ่งคิด ทุกชีวิตย่อมเป็นเช่นนี้หนอ ประชาสัตว์พลัดพรากจากเหล่ากอทั้งแม่พ่อเมียผัวทุกตัวตนนะ เป็นงานแห่งการพลัดพราก จากบุคคลที่เรารักจากสิ่งของที่ จากบุคคลที่เรารักที่เคารพไป นะเราก็ไป ไปร่วมงานไปร่วมงานนะไปให้เจ้าภาพได้เห็นหน้าเห็นตา ว่าลูกหลานอยู่ทางใกล้ทางไกล มาแล้วนะมาแล้วนะคุณยายนะมาแล้วนะคุณตานะคุณพ่อคุณแม่นะ เรียกว่าเป็น งานศพนี่เป็นเป็นเป็นงานรวมญาติเป็นงานรวมญาติของผู้ตายผู้วายชน เป็นงานประกาศคุณงามความดี เป็นงานบำเพ็ญบุญพิธี เป็นงานบำเพ็ญบุญพิธี นะแล้วก็เป็นการรวมญาติ ญาติทุกท่านทุกคนได้ รับข่าวสารยิ่งทุกวันนี้ข่าวสารไปรวดเร็ว ส่งทางไลน์ลงทางเฟซเห็นแล้วก็อู้ญาติของเราเสียชีวิตแล้วก็รีบมาทันทีเลย ญาติพี่น้องก็ได้เจอเจอกันนะมันรวมญาติกันเห็นหน้ากันตอนวันสิ้นใจนี่แหละเห็นหน้ากัน คนตายไม่เห็นหรอกแต่ว่าญาติที่อยู่เนี่ยเห็นโอ้คนนั้นก็มาคนนี้ก็มา ก็จะไม่ค่อยได้ได้ผัดเพี้ยนกันเวลามา มางานศพมางานตายนี่นะต้องไปให้ได้ ต้องไปให้ได้นึกถึงว่าคนนี้เคยมี อุปการะคุณต่อเรานะเคยเป็นญาติพี่น้องของเรานะ ลูกเต้าเหล่าหลานใครก็ได้เห็นหมดทุกคนล่ะนะเป็นวันรวมญาติ เป็นการประกาศคุณงามความดีของผู้ตายนะผู้ตายมีคุณงามความดีมาก ญาติพี่น้องนะกัลยาณมิตรก็เยอะนะถ้าคุณงามความดีมากๆมีผลงาน ฝากฝีไม้ลายมือไว้ในโลกนะในโลกผืนนี้ในโลกแห่งนี้ ผู้คนก็จะไประลึกถึงไประลึกถึงความดีของท่าน ผู้จากไป ระลึกถึงคุณงามความดียิ่งวันชาปนกิจนี่ ผู้คนก็จะมากมายนะ เพราะว่าท่านผู้นี้มีผลงานฝากความดีไว้ให้ผู้คนทั้งหลายได้ระลึกถึง นะเราก็บำเพ็ญบุญให้ท่านทีนี้ ไม่มีอะไรอื่นที่จะดีไปกว่าการบำเพ็ญบุญกุศล การบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนา สร้างกองบุญอุทิศไปให้ท่านผู้ตาย นี่เป็นวิธีการแสดงออกที่ดีที่สุดของเราชาวพุทธ นะคือการบำเพ็ญบุญตั้งแต่วันแรกๆในการ จากไปของญาติของเรานี่เราก็จะตั้งศพสวดพระอภิธรรม พระอภิธรรมนี่ถือว่าเป็นหลักคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์แสดงแก่พระมารดาของพระองค์ ตอนที่พระองค์เสด็จไปจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยในพรรษาที่เจ็ดเสด็จขึ้นไปจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระมารดาคือพระนางสิริมหามายาเนี่ยไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิต ก็พาเหล่าเทพทั้งหลายนี่มาฟังธรรม ธรรมที่พระองค์นำไปแสดงแก่พระนางสิริมหามายาหรือสันดุสิตเทพบุตรนั้นก็คือ พระอภิธรรมนี่เองนะ ในวันในงานศพนี่สวดพระอภิธรรมตอนกลางคืนหรือบางทีก็สวดกลางวันก็ได้ สวดได้ทุกเวลานะกลางวันกลางคืนเช้าเที่ยงบ่ายเนี่ยสวดได้หมดพระอภิธรรม ไม่ได้จำกัดการเวลา สวดได้หมดยกเว้นว่าดึกดื่นเที่ยงคืนอ้าว ไม่มีใครไปฟังแล้วก็ ไม่ได้สวดละทีนี้ เพราะว่าสวดให้คนฟังไม่ได้สวดให้ศพฟัง นะเข้าใจตรงกันว่าสวดพระอภิธรรมนี่คือสวดให้ศพฟัง ไม่ใช่ไม่ใช่สวดให้ศพฟังแต่ว่าสวดให้ญาติพี่น้องผู้ร่วมงานนั่นแหละ ไปฟัง ฟังเอาบุญกับฟังเอากุศล ฟังเอาบุญนะคือตั้งจิตตั้งใจฟังจิตใจสงบ นะก็ได้บุญนะก็ได้ พลังจิตพลังใจขึ้นมานะฟังเอากุศลคือเข้าใจความหมายของบทสวดนั้น ก็เกิดปัญญาว่าท่านสอนอะไร ที่สำคัญอย่างยิ่งเวลาเราไปงานศพ ไปงานศพเนี่ยเราต้องเข้าไปหาศพก่อน ไปกราบไปคารวะศพ ประเพณีบ้านเราก็จะมีการจุดธูป จุดธูปให้ศพก็จะจุดธูปดอกเดียวธูปหมายถึงอะไร หมายถึงความดีของผู้ตายนะ กลิ่นธูปมันไปตามลมแต่ว่ากลิ่นผู้ตายเนี่ยกลิ่นความดีนะไม่ไม่ใช่กลิ่นศพ กลิ่นความดีของผู้ตายนี่มันไปทวนลมเราอยู่กรุงเทพ เราก็ได้กลิ่นความดีของท่านก็รีบมา จุดธูปแล้วก็ อธิษฐานว่าข้าพเจ้าขอบูชา คุณงามความดีของท่านด้วยธูปดอกนี้ นะข้าพเจ้าขอบูชาคุณงามความดีของท่านด้วยธูปดอกนี้ ขอความดีของท่าน จง จงเป็นพลวะปัจจัยอำนวยอวยพรส่งถึงดวงวิญญาณของท่านด้วยเถิด จริงๆเราไม่เราไม่อธิษฐานท่านก็ได้อยู่แล้วล่ะถ้าท่านทำบุญทำกุศลทำคุณงามความดี ความดีก็จะ รักษา รักษาชีวิตรักษา รักษาความเป็นอยู่ของคนนั้นให้มีความเป็นปกติสุขไม่ให้ได้ได้รับความเดือดร้อน ได้รับความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็จะส่งผลให้แก่เขาเลยล่ะแต่ว่าเรามาบูชาคุณงามความดีของท่าน ไม่ใช่ไปกราบไหว้ศพเฉยๆแต่ว่าระลึกถึงคุณงามความดีพระคุณของเขา นี่แหละธูปเป็นสัญลักษณ์แห่งความดีงาม นะจุดเทียนนะเทียนที่ส่องสว่างนะเป็นสัญลักษณ์ว่าเมื่อครั้งชีวิตยังอยู่ชีวิตของเขายังโชติช่วงชัชวาล โชติช่วงชัชวาลมีแสงธรรมนำทางให้ชีวิตมีความก้าวหน้าต่อไปในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ตอนนี้เนี่ยดับแล้ว ชีวิตน่ะดับแล้วเหมือนอ่าเหมือนจุดเทียนมันก็ เรียกว่ามันมัน หมดไปเรื่อยๆมันหมดไปเรื่อยๆเนี่ยชีวิตของคนเราก็เหมือนกับเทียนกับธูป หมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆ มันหมดทั้งไส้มันหมดทั้งน้ำตาเทียนมันก็หมดหมดไปหมดทุกอย่างมันก็ดับไป ทีนี้เวลาพระท่านสวด เวลาพระท่านสวด เวลาเวลาเขาตั้งศพเห็นไหมเขาจะมี มีคัมภีร์อันหนึ่งไปอยู่บนไปตั้งไว้บนบนศีรษะ บนศีรษะศพ นะถ้าตามภาคอีสานก็จะเรียกว่าคัมภีร์ยอดธรรมเขาก็จะไปตั้งไว้นะแสดงให้เห็นว่าคนเรานี่ชีวิตจะเดินก้าวไปข้างหน้านี่ต้องอาศัยพระธรรมนำหน้า อาศัยแสงธรรมนะแสงธรรมเป็นแสงทองส่องชีวิต ในการก้าวเดินต่อไปเพื่อให้ชีวิตนี่ ไม่ ไม่เจอเจอหรือว่าสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆได้เมื่อเจอเจออุปสรรคปัญหาก็เอา พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ นะเป็นเครื่อง นะในการที่จะประพฤติปฏิบัติให้ล่วงพ้นภยันอันตรายอุปสรรคต่างๆได้ เวลาพระท่านมาสวดทีนี้พระท่านมาสวดแล้วก็จะมีสวดพระอภิธรรมก็จะมีตาลปัตรเห็นไหม นะที่เขาปักข้อความไว้บนตาลปัตรว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นน่ะสังเกตบ้างไหมท่านทั้งหลาย เคยสังเกตกันบ้างหรือเปล่าบางคนว่าโอ้สังเกตสังเกตเห็นหลวงตาหลวงตาเห็น ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นก็คงจะเป็นความตายนี่แหละ ก็ใช่อยู่ส่วนหนึ่งนะความตายเราหนีไม่พ้นอยู่แล้วล่ะไปไม่กลับหลับไม่ตื่นอยู่แล้วล่ะ จะปลุกขึ้นมาก็ไม่ตื่น ไม่ฟื้นอีกแล้วนะถ้าตายไปไม่ฟื้นอีกแล้วแต่บางคนก็ฟื้นนะ อ่าฟื้นเรียกว่าตายไปแล้วฟื้นคืนขึ้นมามาเล่าให้ฟังเป็นตุเป็นตะเลยทีเดียว เอาหลวงตาจะพูดให้ฟังว่าคติธรรมจากตาลปัตรที่เขาใช้สวดในงานศพนั้นหมายถึงอะไรไปไม่กลับ ไปไม่กลับมันก็คือการเวลานะการเวลา มันไม่ย้อนกลับขึ้นมาอีกนะเหมือนกับคนตายนี่จะย้อนมาเป็นอีกไม่ได้ จะย้อนกลับขึ้นมาเป็นอีกมีชีวิตอยู่อีกไม่ได้ตายแล้วก็ตายแล้วตายเลยนะไปเกิดในภพในภูมิใหม่โน่นแหละนะย้ายบ้านไปแล้ว การเวลาไม่เคยหวนคืนมานะ จะหวนคืนมาเหมือนเหมือนที่ผ่านมาไม่ได้วันนี้ก็เป็นวันนี้จะย้อนไปหาเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้อีก นะมันไปหน้าเรื่อยๆนะเวลา ท่านถึงสอนให้เราเห็นความสำคัญของเวลาอยู่เรื่อยๆนะ สอนยังไงล่ะพระพุทธเจ้าท่านก็สอนนะบอกว่าการเวลาเนี่ยกลืนกินสรรพสัตว์ทั้งหลาย กลืนกินสรรพสัตว์ทั้งหลายพร้อมด้วยตัวของมันด้วย เพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาทในการดำเนินชีวิต แล้วก็ท่านก็สอนว่าวันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่นะทำอะไรอยู่ล่ะ นะท่านให้เห็นความสำคัญของการเวลา ผู้ที่ไม่เห็นความสำคัญของการเวลา ท่านเรียกว่าเป็นคนประมาทไม่ใส่ใจ ไม่ใส่ใจเรื่องสิ่งที่มันกำลังผ่านไปผ่านไปเพราะว่า เวลานี่มันไม่ได้ผ่านไปเปล่ามันมาหาเรานี่มันเอาประโยชน์มาให้นะเอาเงินทองเอาสมบัติพัสถานเอาความรู้เอาสติปัญญามาให้เราที่สำคัญก็คือเอาอายุมาให้เราด้วยเอาความแก่ มาให้เราด้วย นะที่เราเพิ่มขึ้นนั่นแหละนะอายุเราเพิ่มขึ้นนะคือเวลาที่มันเสียไป ไม่มีอะไรที่น่าเสียดายเท่ากับการสูญเสียเวลาเสียชีวิตเสียเงินเสียทองไม่เป็นปัญหาเท่ากับเสียเวลา นะเสียเวลาไปเท่านั้นเท่านี้นะก็คือเราหมดเราได้อายุแต่ว่าเราหมดชีวิตไป เพราะฉะนั้นอย่าโอ้เอ้อืดอาด เดี๋ยวจะพลาดปรารถนา ชวดแล้วจะโศกาอนิจจาเราช้าไป วันเวลาเนี่ยไม่เคยย้อนกลับมาเหมือนเดิม มันก็ผ่านไปแล้วผ่านไปเลยเหมือนสายน้ำ สายน้ำมันไหลไปแล้วมันไม่ย้อนกลับขึ้นมานะ มันไปเลยนะไปเลยลงมหาสมุทรลงทะเลนู่นเนี่ยเอาไปไม่กลับเนี่ยก็คือการเวลาหลับไม่ตื่น หลับไม่ตื่นก็คือปุถุชนคนธรรมดาอย่างเราเราท่านท่านทั้งหลายนี่แหละถูกกิเลสมันครอบงำ ถูกกิเลสความ หลับไหลครอบงำไม่ตื่นไม่ตื่นจากกิเลสสักที หลงไปเรื่อยนะ หลงเพลิดเพลินในรูปในเสียงในกลิ่นในรส นะเด็กบางคนเนี่ยชอบไปดูหมอลำชอบไปดูหมอลำซิ่งชอบไปดู หนังดูละครทำไมชอบเล่นเกมเพราะว่ามัน มันฟื้นไม่มีนะ ฟื้นไม่มี มันถูกกิเลสมันครอบงำแล้วมันไม่ยอมฟื้นนะ ไม่ยอมฟื้นขึ้นมา อ่าอ่ามันมันไม่ตื่นขึ้นจากมันไม่ตื่นขึ้นจากกิเลสนะ มันหลับไหลเนี่ยเรานอนหลับหลับธรรมดายังรู้จักตื่นเนาะ นอนธรรมดายังรู้จักตื่นแต่ถ้าถูกกิเลสมันครอบงำแล้วมันไม่ตื่นนะ มันหลงไหลเนี่ยนอกจากจะมีคนไปปลุก ไปปลุกไปเขย่า ไปเขย่าไปทำให้มันตื่นขึ้นมาเนี่ยบางทีต้องจุดประทัด จุดประทัดใส่เอาตื่นขึ้นมาเอาน้ำสาดอย่างนี้บางทีนอนหลับมาก น้ำสาดเทใส่เฉลยก็ตื่นขึ้นมานะแต่ว่ากิเลสเนี่ยเอาน้ำธรรมดานี่สาดมันไม่ตื่นต้องเอาน้ำธรรมนี่แหละ บางคนหลงไหลอยู่ในอำนาจของกิเลสนะ ต้องอาศัยครูบาอาจารย์ปลุกปลุกให้ตื่นขึ้นด้วย พูดแรงๆเอาธรรมะแรงๆนะมากระตุ้นก็เลยตื่นขึ้นมาจากความหลับไหลก็สามารถเป็นผู้ตื่นขึ้นมาเป็นผู้โทขึ้นมา ตื่นไม่มีไปไม่กลับหลับไม่ตื่นคือคนที่ถูกอำนาจกิเลสมันครอบงำแล้วมันหลับไปเลยมันไม่ยอมตื่นขึ้นมาเพราะฉะนั้นให้ตื่นตื่นนะท่านทั้งหลายนะตื่นทั้ง ฟื้นไม่มีวะนี่ฟื้นไม่มี ฟื้นไม่มีคืออะไรนะ ฟื้นไม่มีก็คือวัยของเรานี่แหละวัยของเราที่มันผ่านไปเนี่ย วัย จะฟื้นขึ้นมาเป็นวัยหนุ่มก็ไม่ได้เป็นวัยเด็กก็ไม่ได้ หรือกับพระอรหันต์ทั้งหลายที่ท่านทำลายกิเลสหมดเรียบร้อยแล้ว ไม่มีฟื้น เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี่แหละ ท่านตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพญามาร จะเอา ลูกสาวสวยขนาดไหนนางราคะนางตัณหานางอรดีนะ มาหลอกมาล่อให้พระองค์หลงไหลนะก็ไม่หลงไหลตาม พราหมณ์มาคันธยาเอาลูกสาวมาหลอกมาล่อจะให้สึกออกไปอยู่ไปแต่งงานกับนางมาคันธยาด้วย พระพุทธองค์ก็ไม่สนไม่สนไม่แคร์ไม่ใส่ใจแล้ว นะไม่ใส่ใจว่าเพราะว่านางมาคันธยาถึงจะสวยงามขนาดไหนก็เต็มไปด้วยมูดคูดนะเต็มไปด้วยอุจจาระนะ นะเพราะฉะนั้น ฟื้นไม่มีนะฟื้นไม่มีก็คือพระอรหันต์พระอรหันต์ทั้งหลายที่ท่านหมดกิเลสแล้วเพราะฉะนั้นไม่อยากให้กิเลสมันฟื้นขึ้นมาเราก็ต้องประพฤติปฏิบัติตามหลักศีลสมาธิปัญญาเพื่อทำลายกิเลสแล้วก็จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ หนีไม่พ้นคืออะไรหนีไม่พ้น คนเราหนีอะไรก็หนีพ้นได้หนีศัตรูหมู่มารต่างๆก็หนีได้ไปหลบไปหลีกไปลี้อยู่ไหนก็ หนีได้นะเห็นไหมเขาหนีไม่อยากติดคุกติดตารางนี่ คนไหนที่ทำผิดแล้วเนี่ยก็หนีไปอยู่ประเทศอื่น ไม่กลับมาก็ตำรวจก็จับไม่ได้อันนั้นคือหนีแต่ว่าสิ่งที่เราหนีไม่ได้ก็คือหนีบ่วงแห่งกรรม กรรมที่เราทำไว้ไม่ว่าจะเป็นความชั่วไม่ว่าจะเป็นความดีเราหนีไปไม่พ้นนะ ทำความดีแล้วอุ้ยทำความดีเยอะแยะบริจาคทานรักษาศีลเจริญภาวนาดีไม่อยากรับผลดีเลยก็ไม่ได้อีกนะ ก็ต้องได้รับผลแห่งคุณงามความดีที่เราได้ทำไว้ ปลูกพืชแล้วนี่เอา ปลูกพืชพยายามใส่ปุ๋ยพรวนดินรดน้ำอย่างดีดูแลอย่างดี ไม่อยากได้ผลผลิตของมันก็ไม่ได้อีกนะมันออกดอกออกผล ให้เราแล้วก็ก็ต้องรับไปนะความชั่วก็เช่นเดียวกันบาปอะไรต่างๆเราไปฆ่าไปลักไปขโมยไปประพฤติผิดคู่ครองของคนอื่น อ่าเราก็ต้องได้รับผล เราก็ต้องได้รับผลแห่งบาปแห่งกรรมของเราที่เราทำไป นะ กินเหล้าเมายาแล้วแหละเราไม่อยากได้รับผลไม่อยากเป็นโรคร้ายจาก พิษสุราเรื้อรังมันก็ไม่ได้อีกนะเราไปทำแล้วเราก็ต้องได้รับผลแห่งกรรม เพราะฉะนั้นไม่มีพลังอะไรที่จะ ที่จะเข้มแข็งเท่ากับพลังแห่งกรรมกรรมมันจะติดตามเราไปตลอด นี่แหละท่านทั้งหลายปริศนาธรรมนะจาก การที่เราไปงานศพนะเราเห็น กิจกรรมอะไรต่างๆพิธีกรรมต่างๆที่ท่านจัดขึ้นทำขึ้นเพื่อสอนคนอยู่ทั้งนั้นเลย ที่หลวงตาเอามาเล่า ให้ท่านทั้งหลายเป็นคติสอนจิตสอนใจก็เพราะว่า ช่วงนี้ในชุมชนของหลวงตานี่มี คนเสียชีวิตนะก็เลยเห็นผู้คนทั้งหลายไปร่วมงานศพบางคนก็ ไปเล่นการพนันบางคนก็ไปกินเหล้าเมายาเมามันตลอดนะ ไม่เข้าใจว่างานศพนั้นเป็นงาน ถึงจะแม้แม้ว่าจะเป็นงานอวมงคล แต่ว่ามันก็ทำให้เราได้คติเตือนใจได้สติขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราไปร่วมงานอะไรแล้วให้มันได้ประโยชน์ ให้ได้ประโยชน์ทางธรรมด้วย ใจแล้วก็จะสว่างไสวด้วยแสงแห่งธรรม ธรรมะก็จะช่วยชำระจิตของเรา ปลุกเราให้มีสติให้มีปัญญา เราจะได้ดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุขตลอดไป ธรรมะสวัสดีเจริญพร